ช่วง Mobile Lab
นี่มากันเลยครับมาที่ตรงนี้เลยครับวันนี้มาเป็นคู่ครับคู่นี้ต้องมาด้วยกันเหมือนคู่ตุนางงานแต่งงานกันแล้วต้องใช้คู่กัน
ไอ้ยา
นี่ไง
นะฮะก็นั่นคือ Samsung Galaxy Note 3 กับ Samsung Galaxy Gear นี่
นี่
นี่อยู่ด้วยกันเด้
ขออภัยพอดีอยู่ในมือผมนะ
แหมถอดบ้างก็ได้นะครับ
ฮะเดี๋ยวจะได้สาธิตให้ดูว่ามันเป็นยังไง
ดูกันเลย
นะฮะไปดู ตัวนี้ก่อนละกันตัว Note 3 ก่อน
โน้ต 3 ฮะ
นะไปดูสเปคตัวนี้นี่ถือว่าเป็นสเปคเทพที่สุดตอนนี้
ครับ
นี่
นะครับก็คือลักษณะที่การใช้งานเนี่ย CPU เขาจะแรงมากนะไปดูสเปคได้หนึ่งหน้าจอตัวนี้หน้าจอ
ได้ครับ
5.7 นิ้วนะ
โอ้ใหญ่นะ
ฮะ 3G รองรับทุกค่ายนะครับ HSDPA Downlink 42 เมกะบิต
นี่
นะครับหน้าจอ 5.7 นิ้ว Full HD Note 2 เนี่ยหน้าจอแค่ 720p นะฮะมาตัวนี้ก็หน้าจอเต็มที่
นี่
1080p นะฮะ
ใหญ่ขึ้นนะ
ใหญ่มาก
งั้นต้องเทียบกับ iPhone 5 หน่อย ซึ่งหน้าจอเดียวกันกับ iPhone 5s
ครับ
โอ้โหใหญ่ขึ้นเยอะเหมือนกัน
ฮะใหญ่มากใหญ่มาก
คนละไซส์เลยนี่นะคนละเรื่องเลย
นะก็พูดง่ายๆเป็นไซส์ของ phablet
ฮะ
แต่ว่าอยู่ในตระกูลของ Note Series
ครับ
พอ Note Series เราก็นึกถึงว่ามันมีอะไรครับ
ปากกา
ปากกานั่นเองนะฮะปากกานะฮะนี่นะฮะเว็บมีปากกาออกมาด้วยนะครับ
นี่ นี่ครับผม
แล้วก็สเปคอื่นก็ไม่ว่าจะเป็นความหนาก็เป็นเพียงต้องบอกความบางดีกว่ามันไม่หนามากบางเพียง
ฮะ
8.3 มิลลิเมตร
ฮะ
Android 4.3 Jelly Bean ตัวใหม่
นี่
นะครับ CPU ก็ Exynos 5 Octa 5420 ตัวนี้จะเร็วกว่า S4
ฮะ
นี่
S4 เป็น 5410 นะฮะ CPU จะช้ากว่านี้เล็กน้อย
ฮะ Octa นี่มันหมายถึง5แกนใช่ไหม 8
8 แกน
8 แกน
แกนเนี่ยโทษที 8แกน
4 แกน speed สูงอีก 4 แกนสำหรับ speed ต่ำ4 แกน
นี่
อ่า
speed สูงสำหรับงานหนัก ถ้าเป็นงานเบาๆก็อีก
อ่า
4 แกนล่างคือ A15 4 แกนบนจะเป็นเต็ม
อ่า
speed
ครับ
แล้วก็อีก 4 แกนล่างเป็น A7
อ่า
สำหรับเวลางานที่มันไม่หนักมากใช้ A7 มันจะประหยัดพลังงาน
อ่า
แต่ถ้าเกิดบางยี่ห้อเนี่ยเขามี 4 แกนใหญ่อย่างเดียวไง
ฮะ
ฉะนั้นถึงเวลามันก็ใส่กันเต็มที่อย่างเดียว
ว่ากันไป
นะอาจจะประหยัดอาจจะตัวนี้จะประหยัดพลังงานกว่า
นี่
แรมก็มา3 กิกเลยนะฮะเต็มที่เลยนะ memory ในตัวเดียวนี้มา32 กิก
ฮะ
ใส่ micro SD ได้อีก
โอ้โหเฮ้
64 บวกกันไปเกือบ100 เมกแล้ว
นั่นน่ะสิ
100 กิกครับ100 กิก
100 กิกขอไป100 กิกแล้วนะฮะซึ่งถือว่าสเปคนี้ค่อนข้างดีมากอื่นๆก็มีมาหมด Wi-Fi Direct นู่นนี่นั่นบลูทูธต่างๆมาพร้อม ไปดูยังไม่หมดนะฮะ
สเปคเป็นไงครับ
ต่ออีกหน้าหนึ่ง NFC กล้อง 13 ล้านกล้องหน้า 2 ล้านโอ้โหจัดเต็มหมดทุกอย่าง
นี่ NFC นี่คือ
หลายๆอย่างเนี่ย
ฮะ NFC คือการ
หลายๆอย่างนี้เหมือน S4 มา
ครับ
NFC นี่ก็คือสามารถที่จะแตะนะใช้สถานการส่งข้อมูลชื่อใช้งานร่วมได้ตั้งแต่ S3 มาแล้วนะ S4 ด้วยนะครับ
นี่เป็นอย่างนั้น
ตัวนี้ก็คือว่าฟีเจอร์ค่อนข้างดีมากนะฮะจัดเต็มเลยทีเดียวราคาตอนนี้อยู่ที่ 23,500 บาท
นี่
ก็ถือว่าสนนราคานี้ <coughs> ต่ำกว่าที่คาดไว้เล็กน้อย
เหรอฮะ
ตอนแรกนึกว่าสัก239
แต่ก็ถือเป็นมือถือราคาสูงพอสมควร
ใช่ครับนี่คือราคาสูง
เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่ด้วยอยากจะเทียบนิดนึงกับคู่แข่งจากชาติเดียวกันก็คือ
นะ ครับ อะไรฮะ
LG
โอ้
G2
LG ก็มี G2 ไง อันนี้ไซส์ใกล้เคียงกันนะฮะแต่ว่าอันนี้
อันนี้ 5.2 อันนี้ 5.7
5.2 นี่นะ
โอ้
G2 นี่เดี๋ยวจะรีวิวอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ต่างกันนิดนึง นี่
รอนิดหนึ่ง
ได้เลย
นี่มาดูต่อมาดูซัมซุงก่อนนะฮะ
นี่ ครับ
ไปดูดีไซน์นิดหนึ่งดีไซน์เนี่ยถ้าด้านหน้าเนี่ยแน่นอนดูแล้วมันคล้ายๆกันหมดนะฮะเพียงแต่ว่าจะเป็นสีอะไรเท่านั้นเอง
คือโครงล่างของ
นะครับ
body จะคล้ายๆกับ S4 นะฮะ
คล้ายๆกันหมดนะครับผมก็ปุ่มนะฮะแล้วก็ปุ่มสั่งงานปุ่ม home ปุ่ม back ปุ่มเมนูถ้าไปดูด้านหลังถ้าเราเห็นโฆษณาจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยจะทำเหมือนลักษณะเหมือนหนังเลย
หนัง
เหมือนหนัง
นะฮะแต่จริงๆก็เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ทำแล้วคล้ายๆหนังมีการแบบเดินตะเข็บไหม
ฮะ ทำเป็นว่าเย็บมา
เหมือนตะเข็บได้ เหมือนเย็บมา
จริงๆเป็นลายเย็บนั่นเอง
แต่ถามว่าถ้าเราเปิดแล้วเป็นยังไง
อยากเห็น
เปิดแล้วเป็นยังไง
ความรู้สึกมันจะเป็นอ๋
กรึบ ก็พลาสติก
มันก็พลาสติกชิ้นหนึ่งเพียงแต่ว่าการจำลองวัสดุดีนี้ทำได้ดูเหมือนมาก
อ ฮะ อ๋อนี่งอได้นะงอได้นะอย่างนี้เลย
โอ้โห
งอได้นะ
งอได้อย่างนี้เลยก็คือเป็นพลาสติกนี่แหละแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจับแล้วมันจะเหมือนผิวหนัง
งอได้ ครับ
ผิวหนังไม่เกี่ยว
นะฮะ
หนังแบบเหมือนเครื่องหนังอ่ะต้องบอกงี้
เครื่องหนังใช่
เปิดมาก็เป็นแบตเตอรี่ถอดได้นะครับตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับใส่ซิมกับช่องสำหรับใส่ micro SD ในช่องเดียวกัน
นี่
ฮะ
นะครับผมตรงนี้ก็เป็นปากกานะซ่อนอยู่ตรงนี้
ซัมซุงนี่เขายังไม่ใช้การ eject SIM เหมือนกับ
นี่
iPhone หรือว่า LG หรือ Nokia นะไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่ได้เป็นแบบนั้น <coughs> ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ
ใช้การวางไว้ข้างหลังเลย
วัสดุด้านข้างนี้จะดูจับถนัดมือนะฮะเป็นแทนที่จะเป็นวัสดุผิวเรียบก็จะเป็นวัสดุที่เหมือนเป็นลายเส้นเป็นเหมือนโลหะมีลายเส้น
แล้วฮะ
แต่จริงๆมันเป็นพลาสติกนะจะชุบโครเมียม
อ๋อ
นะมีเดินลายเส้นไว้แล้วเวลาจับมันจะถนัดมือจะรู้สึกว่าแน่น
มันมี texture นิดนึง
มัน texture จะเหมือนดูแล้วจับแล้วแน่นแฟนมาก
งั้นแปลว่าโลหะนี้มีลิขสิทธิ์นะ
ฮะ
ไหมฮะ
มีลายเส้นไง
โอ้
อ๋อนั่นมัน licenses
มีลายเส้นเลยนะฮะ
แหม่
ด้านหลังก็กล้อง13ล้านนะครับแล้วก็มีไฟแฟลชด้วยนะครับตรงก้นนี้เนี่ยสังเกตนิดนึงจะดูแปลกตาไปนะฮะเพราะว่าจะเป็นพอร์ตแบบ
ครับ
USB 3.0 นะครับผม
ยังไงฮะ
คือพอร์ตตรงนี้ถ้าเกิดเวลาถ้าขออนุญาตเปิดกล่องนิดนึงในนี้มันจะมีสายเคเบิลที่หน้าตาประหลาดมาเส้นหนึ่ง
ไม่เหมือน Micro USB ที่เราเคยใช้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
และ Micro USB นี่ขอโทษครับกว่าจะทำให้ทุกค่ายเนี่ยเขาผลิตเป็นแบบเดียวกันกินเวลาหลายปีนะ
มันจะ เป็นเส้นแปลก
นั่นน่ะสิ
สมาคม GSMA เนี่ยที่ยุโรปเนี่ยเขาต้องออกเป็นกฎเลยว่าภายในปี 2012 ทุกยี่ห้อต้องเป็น Micro USB หมด
นั่น
นี่ล่าสุด Samsung เปรี้ยวอีกแล้วเนี่ย
ไหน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 ก็ไหนไหนแกะมาในนี้ก็จะมีคู่มือ
ฮะ
นะฮะคู่มือก็
เป็นกระดาษรีไซเคิลทั้งหมด
กระดาษรีไซเคิลทั้งหมด
น่าชื่นชมมากอันนี้ดีมาก
แกะมาก็จะมีนี่มีหูฟังนะครับมี
นี่
charger
ฮะ
ไปดูสายชาร์จตัวนี้หน้าตาจะแปลกกว่าเพื่อน นะฮะหลายๆคนบอกเอ้าแล้วงี้
นี่
charger ที่บ้านทำไง
นั่นน่ะสิ
เราดูสิฮะเห็นไหมฮะ
ใช้ได้ไหม
เขี้ยวชาร์จจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นะฮะแล้วก็สายเส้นนี้เป็น USB 3.0 สังเกตก็คือเป็นสี
ฮะ
หัวสีฟ้า
ฟ้า นะสีฟ้าถ้าเสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ที่ USB 3.0 ตัวนี้ก็ถ่ายโอนข้อมูลเร็วมาก
เร็วมาก
แต่ว่าขั้วนี่คนละขั้วละฉะนั้นคุณใช้สายเดิมที่บ้านไม่ได้
ขั้วตัวนี้ สังเกตตรงนี้หน้าตาแปลกไปคือดูไปแล้วมันเหมือนครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น micro USB
ฮะ
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือน proprietary สำหรับในการที่ใช้งาน ถ้าเราเสียบเข้าไปปุ๊บนะฮะก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ตรงๆปั๊บแน่มันจะเป็นอย่างนี้เลย
สรุปก็คือว่าถึงแม้จะมีแต่สาย Micro USB ก็ยังเสียบได้ เพราะว่าเขาแบ่งครึ่งเอาไว้ให้แต่ว่าการใช้สายของมันจะทำให้
เสียบได้ ครับถูกต้องฉะนั้นเนี่ย
transfer ข้อมูลได้เร็วกว่า
อ๋อ
ถูกต้องแต่ถ้าชาร์จเนี่ยชาร์จนี่เขาบอกว่าตัวนี้ก็มีผลด้วยนะ
อ่า
ถ้าชาร์จใช้สายแบบใช้สายของมันเองเนี่ยจะชาร์จได้เร็วกว่าเดิมอีก
โอ้
อ๋อแต่ไม่ได้แปลว่า
แต่ถ้าใช้สายแบบชาร์จแบบ micro USB เดิมเนี่ยให้เข้าตรงด้านข้างนี้
รูซ้ายไหนครับซ้าย
เสียบได้เสียบ
ไปดู
หรือขวา
ได้
ชิดขวาชิดขวา
รูขวา
โอ
นะฮะชิดขวาแล้วเสียบเข้าไปได้ที่กลับหัวกลับหางให้ถูกต้อง
้
เออ
นี่
เราก็จะชาร์จได้ที่แต่ว่าถ้าสายนี้เขาบอกจะชาร์จได้เร็วกว่า
อ่างั้นปรบมือให้วิธีคิดนี้หน่อยเยี่ยมเลย
นะครับผม โอ
อ้
โอ้เยี่ยม
นะฮะ
ย่างน้อยยังเข้าพวกกับชาวบ้านได้อยู่
เยี่ยมเยี่ยม
แล้ว
เอออันนี้ดี
มีคำถามว่าไอ้สายไอ้ช่องเนี้ยมันใช่ไมโคร
ไม่ใช่ ฮะ
HDMI ไหม
อ่า
บอกไม่ใช่เพราะว่ามันจะมีสายอะแดปเตอร์ออกมาต่างหากอีกต้องไปซื้อต่างหาก
ไม่ใช่ นาน
นั่น
จะเป็นถ้าเสียบก็คือเสียบเข้าช่องนี้เหมือนกัน
เพิ่งชมไปหยกๆตกลงต้องใช้ accessory เสริมอีกแล้วเหรอครับ
เสริมอีกแล้ว
คือต้องไปซื้อต่างหากถ้าจะ
นะครับ
จริงๆแล้ว
เอาภาพออกหน้าจอนะ
ครับ
เหมือนกับว่าจะเดินตามวิถี Apple แต่ยังเหลือขาข้างหนึ่งเอาไว้เกาะสมาคม GSM ไว้
ก็คือยังมีคุณธรรมอยู่อ่ะยังไม่โหดเกินไป Apple นี่ขายสายโหดมากนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้โหแพงมากอ่ะ
สายแบบนี้นะฮะถ้าเกิดคุณทำหายไปนะ
600-700 บาทนะ
คือ690ยังไม่พอนะ
690บาท
ใช่ครับ
หัวซื้อต่างหากอีก690อ่ะ
โอ้โห
นาน
แพงมาก
นะฮะแต่จริง
อันนี้ไม่น่าจะแพงขนาดนั้น
ถ้าเกิดหลายๆคนที่ใช้โทรศัพท์มานานจะรู้ว่าไอ้หัวชาร์จเนี่ยซื้ออะไรก็ได้แหละ
อืม
เลือกให้ถูกว่าจะแอม1แอม2แอมไอ้สายก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ถ้าบางทีที่บ้านเนี่ยอาจจะมีหัวชาร์จต่างหากสายก็แยกกันไป นะก็ว่ากันไปบางคนเป็นอย่างนั้นนะฮะนี่มาดูตัวโทรศัพท์กันบ้างนะมาดูถ้าเกิดว่าสังเกตก็คือว่าจริงๆระบบการใช้งานเมนูก็คล้ายๆกับ
ครับผม นี่
S4 เลย นะครับคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่า
หน้าตาเหมือนกันอ่ะ
มันก็จะ มี
Android Samsung เนี่ย
ใช่ครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์คือถ้ามันมีเรื่องของตัว Note Series ก็จะมี S Note เข้ามา
อืม
ฮะ
นะครับมีแอปอะไรต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ปากกานะครับถ้าเกิดเราดันตรงนี้ขึ้นฟุบมา
นี่ ดันขึ้นมาฟับนี่
มันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับตัวนี้ถ้าดูไปแล้วคล้ายๆ
นี่
Blink Feed ของ HTC นะแต่นี่จะเป็นสไตล์ของเขาเองคือเขาเอาตัว
เออ
อะไรนะ ตัว Flipboard
อ่ะ
มาประยุกต์ตัวนี้เป็นตัวที่ modify ของ Flipboard มานะครับก็จะเห็น
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้เราสามารถอ่านข่าวสารได้
ข่าวสารไง อ่านข่าวสารอย่างเงี้ยเห็นไหม คือแทนที่เป็นแบบอยู่ดีๆก็ต้องไปเรียก Flipboard มาเปิดมาเป็นแอปไงถ้าปกติ
เออ
Flipboard เนี่ยมันจะออกมาเป็นแอปต่างหากข้างนอกนะฮะขออนุญาตมันจะมี
อ๋อ
Flipboard มันจะมีแอปต่างหากข้างนอกแต่ตอนนี้มันฝัง Flipboard เป็น Flipboard modify ตัวใหม่
นี่
อ๋อ
เฉพาะลิขสิทธิ์เฉพาะซัมซุง
อยู่ในหน้า home screen เลย
อยู่ในหน้า home screen ขึ้นลากนิ้วขึ้นมาเท่านั้นเองอย่างเงี้ยลากนิ้วขึ้นมาฟึบนะฮะ
ฮะ
นี่ก็จะมีข่าวสารเราสามารถตั้งได้มีโซเชียลของเราก็ได้อะไรต่างๆนะ
นี่
อืม
login พวก Facebook Twitter มันก็จะมาอย่างนี้
นี่
โอ้
คือคอนเซปต์เนี่ยก็คือเอาจาก Flipboard concept มา
นี่
คือดูด้านหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าไปแข่งกับตัว BlinkFeed ของ
ฮะ
ใช่
HTC เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าสไตล์ก็แล้วแต่ว่าผมว่าดูตัวนี้ก็ดูสวยเหมือนกัน
เออ
นี่
นะดูก็การใช้งานก็ดูง่าย
แล้วเขาใช้การ scroll ขึ้นจากล่างขึ้นบนเนี่ยทำให้เราสามารถใช้มือเดียวในการทำงานได้
ใช่ครับ
อ่า
นะฮะนี่เป็น shortcut ที่ มีมาเฉพาะของตัว Note Series นะครับอีกอันนึงก็คือลักษณะการใช้งานที่เป็นลักษณะของปากกา เวลาดึงปากกาปุ๊บมันจะมีเขาเรียก
นี่ดูที่หน้าจอเลยครับ
Air Command ออกมาใหม่ฟ้าบเห็นไหม
อ่า
มี Air Command ออกมาใหม่
Air Command
Air Command เนี่ยทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมมากนะครับแบบเดิมเนี่ยเวลาจะสั่งงานเนี่ยมันต้องนึกก่อนว่าจะทำอะไรบ้าง
ตรง
เออ
เช่นการเขียนจอหรือทำอย่างอื่นเนี่ยมันจะต้องไปนั่งคิดว่าจะทำอะไรได้อีกต้องไป
นี้นะ
นี่
สร้าง shortcut อะไรต่างๆแต่นี่มันง่ายพอดึงปากกาปุ๊บเนี่ยมันจะมี Air Command ลอยมา5อัน เราก็เลื่อน
เราก็ไปลนๆอยู่บริเวณนั้น
ปีเตอร์กวงไม่ต้องเอาปากกาโดนจอนะฮะอันนี้คือใช้รนๆแต่ถ้าเป็นนิ้วปุ๊บมันจะไม่
ไม่ต้องโดนจอ
active
ฮะ
มันต้องมีปากกา
ต้องมีปากกา
Wacom S Pen ตัว
S Pen
คือ
นี้เท่านั้น
เนี่ย
ตัวนี้ต้องใช้กับปากกา S Pen อย่างเช่นอันแรกเขาเรียกว่า ตัวนี้คือ Action Command Action Command คือเราเขียนอะไรก็ได้เข้าไป เขียนเป็นลายมือเลยจะเป็นตัวเลขจะเป็นตัวหนังสือเช่นอาจารย์สมเด็จมีคนโทรมาอาจารย์สมเด็จกำลังใช้บลูทูธคุยผ่าน
เออ
Galaxy Gear อยู่
นั่น
มีคนบอกเบอร์โทรศัพท์
เออ
มือว่างไงก็เขียนเบอร์โทรศัพท์เข้าไป
จึ๊ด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 ไปเลย
นะฮะ เขียนเข้าไปเสร็จก็กดปุ่ม Action แล้วก็เลือกเลยว่าจะโทรศัพท์จะเก็บเป็นเบอร์สมุด contact
จะเก็บเข้า contact อะไรอย่างงี้
จะเป็นอีเมลจะเป็น ทำเป็น assign อีเมลหรือจะเป็นการส่งเข้าไปพวกหาแผนที่ หรือว่าจะเป็นลักษณะที่ไป search Google
เลขง่ายๆข้อมูลทุกอย่างที่คุณเขียนไปบนหน้าจอนี้
เขียนน่ะ
อ่ะ
มันจะไปหาข้อมูลต่อบนอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด
ขออนุญาตเลยงั้นผม
ใช่
รวมไปถึงนี่ทำให้ดูดีกว่า
ขออนุญาตสาธิตขออนุญาตสาธิต
นี่สมมุติว่าคุยกันอยู่
อ่ะ
เบอร์ผมนะครับ
ครับ
081นะครับ
081นะครับ
916 7703นะครับสมมติงี้นะ บอกเบอร์ไปไม่ใช่เบอร์ผมจริงนะ
9167703นะฮะ
ปึ้งเป็นไงต่อ
อ้าว นะฮะขออภัย
พอกดปุ๊บขอ
โอ้โห
03พอกดปุ๊บ
ดูที่มือ
กดตรงนี้
มันจะมีการสั่งโทรออก
<coughs> แล้วจะถามว่า จะให้เลือกทำอะไรสมมติโทรออกกดปุ๊บโทรออก
โทรไหม
ไอ้ยา
ได้เบอร์นี้เลย
แต่ยังไม่โทรนะต้องกดอีกทีหนึ่งถึงจะโทร
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวอุบัติเหตุไง
แล้วถ้าเกิดจะ save ล่ะ
ทีนี้กดกลับไปใหม่กลับไปใหม่กลับไปเมื่อกี้กลับไปอีกรอบหนึ่งกดมาแล้วบอกว่า
เบอร์นี้ลายมือเรานะ
save ปุ๊บนี่
เข้า contact เลย
เข้า contact เลย
มาเลยเขียนชื่อเลย หนุ่ย
ซึ่งอยากจะบอกนะฮะว่าระบบเขียนภาษาไทยของตัวโน้ตเนี่ย
ดีไหม
ขออภัย
ดีมากๆ
ผมเมื่อกี้
ดีมากๆแต่ผิดโชว์เลยครับ
<coughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ผมเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อต้องบอกมันด้วยต้องบอกมันด้วยมาว่าเขียนภาษาไทยอยู่
อ๋อ
หนุ่ยเห็นไหม
ไม่งั้นมันไม่รู้ขึ้นไหมหนุ่ยไหม
เห็นไหม
นี่
ถูกต้อง
ลายมือไก่เขี่ยขนาดไหนยังอ่านได้
คือผมทดสอบกับลายมือหมอเขมรของผมอ่ะ มันยังอ่านออกครับ
หมอเขมรเลยนะ
ฮะ
อาจารย์เคยมีหมอเขมรด้วยเหรอครับ
คือเขียนออกมาเนี่ยสามารถใช้แทนคำสาปแช่งในระดับหนึ่งเลยอ่ะลายมือผมเนี่ย
โอ้โหขนาดนั้น
สมมติผมล้มนะผมทำอย่างอื่นอาจารย์เสด็จจะทำอะไร
นี่
สมมติเขียนโน้ตจดโน้ตแบบว่านัดเจอ
นัดเจอ
นัดเจอตอน 11 นาฬิกา
โอ้โหปีเตอร์กวงเขียนเจออย่างกับเลข7มันจะอ่านออกไหมนะ
11 โมงนี่
ทำไงต่อ
Action ปุ๊บ
action ตึ้ง
ทำอะไร
รวบ
ข้อความ
save เป็นข้อความก็ได้
save ข้อความปั๊บนี่
นี่แวบ
เป็นคำเลย
ส่งเป็นเทคไปเลย
ทำงานเลยส่งข้อความปึ๊บ
แล้วทำตารางนัดหมายได้ไหมล่ะ
นี่ไงเริ่ม
เก่งเก่งจริงทำได้ไหมทำเป็นตารางนัดหมายไปเลยอ่ะ
ทำตารางนัดหมายเหรอ
สมมตินัดเจอตอน7 โมงแล้วเอาดึงเข้าไปอยู่ในไอตัว calendar เลยทำได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวต้องดู
ลองดูเลย นี่ลองดูมา
เอาแล้วงานนี้ Siri มีตกงานอ่ะถ้าทำได้อ่ะ
ครับ คือตอนนี้เขามี
เป็น
action อื่นอีก
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เนี่ย S Planner นี่ไงเลือกเลย
ลอง S Planner ดู
ก็นี่เลยบวกเข้าไป
กดพัว
ที่มัน
จึง
เมื่อกี้มันอ่านไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
ต้องใช้คำศัพท์ที่เป็น keyword ของมันนิดนึง
ไปดูอย่างอื่นบ้างมันอยู่อย่างอื่นบ้างแต่นี่ถ้าเกิด
โอเค
สรุปไม่ได้นะไม่ได้นะ
ดึงปากกามาแล้ว มันทำได้หลากหลายเดี๋ยวต้องไปดูทีนี้มันดึงปากกามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะทำอย่างอื่นทำไง
ครับ
ทำยังไงให้ Air Command ออกมาแล้วก็กดปุ่มบนปากกานะครับ
ฮะ
จึ๊กหนึ่งที
แล้วก็ลอยที่จอนิดหนึ่ง มันก็จะออกมาอย่างนี้
อ๋อ
มีอันนึงที่ผมชอบอันที่สองเขาเรียกว่าสมุดภาพหรือว่า
Scrapbook
Scrapbook Scrapbook วิธีการทำงาน Scrapbook คือว่าถ้าเราไปเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่สมมติผมไป คุณหนุ่ยบอกว่าอยากจะหาข้อมูลเว็บไซต์จะไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ่า อ่า
อย่างนี้จะไปเที่ยวญี่ปุ่นผมเจอละจะไปโกเบ
เออ
ผมบอกเอ้ยข้อมูลเนี้ยผมต้องการเก็บไว้เป็น Scrapbook Scrapbook ก็เหมือนกับเราตัดกระดาษเราวาดรูปแล้วก็แปะแปะแปะมันสรุปภาพ
มันคือสมุดตัดแปะของเด็กๆอ่ะ
ตัดแปะ
เด็กสาวๆก็จะมีเจออะไรสวยๆเขาจะตัดแปะเก็บไว้นี่เป็น
เออ
ใช่
วัฒนธรรมของวัยรุ่นอเมริกันเลย
ใช่ครับนี่ก็เลยบอกอ๋อโอเคเราต้องการข้อมูลหน้านี้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นไงอาจจะต้องจด
นี่
capture หน้าจอจดไว้อะไรอย่างนี้
ไว้ capture หน้าจอเก็บไว้เป็นรูปภาพลำบากตัวนี้สามารถที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นซอสของมันจริงๆอย่างเช่นในนี้บอกว่าต้องการที่จะเก็บข้อมูลหน้านี้ไว้ผมก็เอาปากกาไปลอยจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
เข้า Scrapbook
action action มา ปุ๊บ
มาสิลูก
มาละ
นี่
ก้าว scrapbook ผมทำง่ายๆผมแค่เอามือเอาปากกา ขออภัยหายไปแล้ว
นี่ เอาใหม่เอาใหม่ นี่เลือกก่อน Scrapbook
เสร็จผมก็ปากกาวงแค่นี้
วง
บอกจะเอาหน้านี้
ไอ้หน้านี้ก็จะกลับเข้าไปใน scrapbook ผม
อ๋อนี่มันคิดอยู่
ไป scrapbook ผมปุ๊บผมก็เลือกเลยว่าผมจะไปใส่ตรงไหนผมสร้างเป็นหมวดไว้ผมมีหมวด
เรียบร้อยมาละ
restaurant ผมมีหมวดดนตรี ผมก็เลือกหมวด
อ่า
Japan ปุ๊บนี่
นี่
แล้วก็ save ไว้
อันนี้มันจะเก็บในฐานะของหน้าเว็บไซต์ URL ซึ่ง Interactive ได้
ผมปุ๊บผมก็ไปที่หน้าตัว scrap สมุดภาพสมุด
ฮะ
ในนี้ก็จะมีหมวดหมู่ของผมเลยอันนี้หมวด restaurant
ฮะ
restaurant ที่ผมตั้งไว้ว่าที่ร้านอาหารอะไร
ทำลายแทงเลยนะเตรียมจะไปกินเลยนะ
โอ้โห
<coughs> นะฮะแต่ถ้าเกิดไปหมวดอื่น music เมื่อกี้ผมทำไว้มี music กันเพลงอะไรบ้างอยากฟังเพลงไหน
อ่า
มีหมดกด play ได้เลยนะ
ฮะ
สมมตินี้กด play ปุ๊บมันก็จะขึ้นมา
เสียงมาเลย
แล้วก็ play ได้ทันที
ไอ้ยะ
อันนี้คือดึงจาก YouTube เหรอครับ
คือพอเราบอกว่าเราจะเอาหน้านี้เราเอาปากกาวงไว้ มันก็ไปเก็บไว้ในนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
ทีนี้หน้า
นี่
นี่เป็นต้น
นั้นมันจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจัดการให้
มันก็จะเป็นอะไรมันก็จะจำไว้ว่าเป็นอะไร
นี่
ถ้าเป็นเว็บมันก็จะไปเว็บเป็นบลูทูธเป็น YouTube ก็ไปสมมติเมื่อกี้บอกว่าเป็นเรื่อง Japan
อ่า
นี่ไงผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้วผมไว้ทำให้2-3 หน้าแล้วอ่ะหน้านี้เมื่อกี้ดูหน้านี้ใช่ไหมพอคลิกเข้าไปปุ๊บ
อ๋อ
มันก็ไปเปิดเว็บเลย นี่
แล้วเราเขียนทับได้ไหม
เขียนทับก็ได้อยากเขียนทับใช่ไหม
คือทำโน้ตไว้ได้นะว่าเรื่องนี้สนใจอะไรยังไงแล้วก็ทำโน้ตไว้
อยากเขียนทับใช่ไหมเขียนทับปุ๊บเราก็กด
นี่
action อีกครั้งหนึ่ง นะ action แล้วก็บอกว่าอะไรฮะนี่ไงเขียนบนหน้าจอ
เขียนบนหน้าจอ
อ่า
มันก็ capture หน้าจอเหมือน Note Series ปกติที่ทำได้ไง
อ่า
นะ capture เสร็จก็เขียนเลย อันนี้เอา
อันนี้เอา
อ่า
อย่างนี้เป็นต้น
โอ
อ่
ฟรับ
เค
า
เก็บไว้
save จบข่าว
เห็นไหม
นี่
มันง่ายมากเลยมันง่ายมาก
โอ้เป็นอีกหนึ่งไฟล์ภาพ
ครับผมนะฮะแล้วก็มีอีกหลายแบบมี
เซฟไว้อีกแบบหนึ่ง
action อีกอันที่เดี๋ยวจะแนะนำก็คือ search
ฮะ
search เนี่ยปกติเราต้องมานั่งคีย์ไงแต่นี่
ครับ
เออ
search ได้ search ทุกอย่าง search จากเครื่องหรือ search จากอินเทอร์เน็ตก็ได้เราก็แค่เขียนเข้าไปเราจะ search อะไร ศัพท์ที่ผ่านมา search เรื่องรูป search อะไรได้หมด
แต่อย่าลืมเปลี่ยนเวลาเขียนนะฮะว่าคุณกำลังเขียนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอยู่บอกมาให้รู้นิดนึง
โอ้
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นในตัวการถอดลายมือเนี่ยมันไม่เที่ยง
ใช่
มันเดาไม่ได้
อันสุดท้ายอันนี้เจ๋งอันนี้บอกหน้าต่างปากกาก็คือ เราสามารถเขียนบนหน้าจอไซส์เท่าไหร่ก็ได้ แล้วอยากให้หน้าต่างเนี่ยกลายเป็นแอปอะไร
ฮะ
เช่น
เช่นเป็น นี่เป็นเครื่องคิดเลขแล้วกันกำลังเดินเดินอยู่ช้อ
อ่า
ผมอยากได้เครื่องคิดเลขไซส์นี้เอาไปเลย
ปปิ้ง อะไรอย่างเงี้ยก็เดินเดินช้อปปิ้งอยู่อ้าว
ไอ้ยา
นะแทนที่จะบอกกดหาเครื่องคิดเลขเปล่าเลยใช้ปากกา action ปุ๊บสั่ง Air Command Action ไปที่ปากกาได้ทันที
อ๋อ นี่ยอดเยี่ยมเลย
นะฮะง่ายๆนะครับนี่ก็สั่งปิด
นี่ นี่
แล้วมีอันหนึงที่ผมชอบนะฮะ
ฮะ
คืออันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่หลังจากเกิดจากการใช้งานจริงก็คือว่าโทรศัพท์ตัวนี้มันใหญ่มาก
ครับ
อ่ะ
นะฮะเวลาเรามีมือข้างเดียวเนี่ยเราเป็นไงบางทีโอ้โหขอโทษนะต้องเลื่อนเล็งนิ้วอยู่
กดยาก อึ๊ช
โธ่
ใช่ไหมฮะยากมาก
นิ้วโป้งมันไปไม่ถึงขอบนี้ใช่ไหม
มันไปไม่ถึงฮะก็ต้องใช้อีกมือหนึ่งไงแต่ถ้าเกิดมือหนึ่งไม่ว่างทำไงมือมีมือเดียวเอา
อ่า ใช่
เออ
ลิ้นแตะป่ะก็คงไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะฮะมันมีฟีเจอร์เขาเรียกว่าทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นย่อส่วนเฉพาะกิจได้
ไหนลองดูสิ
ฟลุ๊ปนะเห็นไหม
อ๋อมีมือถือ
เฮ้ยอ่ะ
5.7 นิ้วดีๆไม่ชอบอ๋อเข้าใจ
นะฮะ ครับ
กลายเป็น
แล้ว
มันใหญ่ไป
กาแล็ก
อยากใช้เป็นมือถือไซส์4นิ้วได้เลยจัดให้
นี่ไงใช้มือเดียวไง
โอ้โห
นี่
นะฮะใช้มือเดียวเลย
จากโน้ตเหลือแค่อะไรนะ Galaxy Y อ่ะ
เออ
แล้วอันเนี้ยเราเลือกไซส์ได้เราอยากให้
โอเค
เออ
ไซส์ให้มันใหญ่แค่ไหน
อ่า
เล็กๆหน่อยเล็กๆ
อ๋อใช่หยา
เล็กๆหน่อย
กลายเป็น
ยะ
ซัมซุงฮีโร่เลยได้ไหม
เออ
นะเล็กสุดๆไปเลย
งั้นแปลว่าก็สามารถที่จะโยกไปมุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้
นะฮะ ใช่แล้วถ้าเกิดเราบอกอยากให้กลับเหมือนเดิมก็กดตรงนี้ปุ๊บมันก็กลับไปใหญ่เหมือนเดิม
อ่า
เออ
โอ้โหเฮ้ยสุดยอด
ไอ้นี่สิที่เรียกว่านวัตกรรม
คือบางทีขับรถไงขับรถแล้วบอกว่าเฮ้ยต้องตอบข้อความนี้ให้ได้เลยแต่แบบโอ้
แหม
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีขับรถ
โห โทรศัพท์ใหญ่มาก
ไม่ควรตอบข้อความ
ไอ
บางทีฉุกเฉินมาก
้เงี้ย ผมเจอท่าหนึ่งที่เราประจำเลยคือแบบซื้อของ
อ่า
อะไรฮะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไงแล้วของเต็มมือแล้วโทรศัพท์มาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ฮะ
ท่าเนี้ยก็ต้องรวบของถูถึงมือเดียวแล้วก็แบบชวบชวบชวบเนี่ยด้วยนิ้วโป้งเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ครับ
ไว้รับทีหลังแล้วค่อยโทรกลับ missed call ก็ได้มั้ง
อันนั้นแฟนโทรมามันไม่ได้ไง
นะฮะ
อ๋อแม่
ทีนี้ถ้าดูเนี่ยถ้าถามว่าอย่างอื่นมีอะไรบ้างก็คือมันก็เป็นฟีเจอร์ที่เป็นมาตรฐานที่ของเขามีแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นอันนี้หน้าแอปที่มันมี pre-install มาจากโรงงานนะครับ
ฮะ
บางตัวนี้ก็จะมีลีลานิดนึง
นี่
นะอันนี้ก็จะลีลาใหม่คือเอาตัวไอคอนไปเรียงกันอยู่ตรงเรากดปุ๊บ
ก็คล้ายโฟลเดอร์
เราจะเห็น มันคล้ายโฟลเดอร์
นี่
อืม
นี่
นะครับฟีเจอร์ต่างๆก็จะมาคือง่ายคล้ายๆกับที่มีบน S4
อ่า
เออ
แต่อันหนึ่งที่เด็ดมากคือ Group Play
ฮะ
group play พอดีตัวนี้เรามีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว ปกติ group play ของ S4 เนี่ยมันจะเป็น group play เพลง
ฮะ
group play เพลงนะ
ฮะ
สมมติว่าเราบอกว่าคุณหนุ่ยเดินมาถือ S4 มา
ครับ
อาจารย์สมเด็จก็ถือมา ผมก็ถือมาอยากเล่นเพลงไมเคิลคุณหนุ่ยปล่อยจากตัวเนี่ยออกมาเป็นต้นฉบับส่งไปอีก
อืม อ่า
2 เครื่องได้
คือไมเคิลนี่มันอยู่ในเลือดผมเลยฉะนั้นผมสามารถปล่อยเพลงไมเคิลจากตัวได้ คือไม่ต้องมีสื่ออะไรเลยผมปล่อย
ครับ
ไม่ต้องมี S4 ก็ได้เงี้ยเหรอ
เพื่อเอาไปเลย
ปล่อยจาก S4 ออกมา
อ่า
แต่ทีนี้ตัวโน้ต3นี่เจ๋งกว่านั้นคือสามารถ group play วิดีโอ
อ่า
นี่
group play วิดีโอคือสมมติคุณหนุ่ยถือมิวสิกวิดีโอไมเคิลมา
อืม
ผมก็อาจารย์สมเด็จถือโน้ต3มาอีกคนละตัว แล้วกดปล่อย group play
เป็นไง
เอาจอ3อันมาต่อกันเลย
ดูพร้อมกัน
อ่
เป็น
มัน
า
จอใหญ่
จะเล่นมันจะกลายเป็นจอใหญ่จอเดียว
อ๋
ไอ้ยา
มันเจ๋งขนาดนั้นแทนที่จะบอกว่าเล่นเล่นดูคนละจอ
อ
อันนี้สามารถแบ่งจอออกมาต่อกัน 3 อัน กลายเป็นจอใหญ่
อ๋อ
ๆ ได้
นั่นอันนี้สุดยอดเลย
นี่ อันนี้ก็เป็นอันฟีเจอร์ที่ดีนะ มี S Health มีต่างๆพร้อม
จริงๆปีเตอร์กวงตั้งใจว่าจะมารีวิว Samsung Galaxy Gear ด้วย
ดูกันเลยดีกว่า Galaxy Gear กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้ สวยงามทำกล่องแบบรีไซเคิลเช่นเคย
เหมือนกล่องไม้เลยนะฮะ
ตอนนี้กล่องหลาย ๆ รุ่นเหมือนกันตั้งแต่ S4 มาแล้วนะฮะนะครับนี่เปิดมาปุ๊บ
นี่
เจอเจ้านี่เลย
นอนสงบนิ่งอยู่อย่างนี้
Galaxy Gear นี่โอ้โห เป็นนาฬิการะดับสายลับที่หลาย ๆ คนก็อยากเป็นเจ้าของนะฮะ นี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เปิดมานี่
ว่า วัสดุที่ใช้ทำสายนี่คืออะไรครับ
วัสดุที่เป็นสายนี่คล้าย ๆ เป็นเหมือนยางฮะที่ค่อนข้างทนแข็งแรงนะครับ
เหมือนยางนะ
ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าจะมีช่องชาร์จนะฮะ ในกล่องนี้มันจะมีช่องอุปกรณ์ช่องชาร์จมา
เป็นอุปกรณ์เอาไว้ชาร์จได้คล้ายๆกับเป็นคล้ายๆกับเป็นเคส
นะครับ เอาไว้ชาร์จได้นี่ เป็นใช้ผ่านขั้ว contact เนี่ยฮะทำให้การชาร์จกับตัวนี้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปมีเขาเรียกอะไร connector ตรงๆนะครับผมเสียบเขาอย่างนี้
ใช่ใช้อย่างนี้ลักษณะแค่ ปุ๊บเป็นกรอบชาร์จอย่างนี้
นี่แล้วก็เอาสายเสียบชาร์จเนี่ยเสียบเข้าตรงนี้นะฮะสายชาร์จไมโคร
นี่
USB นะครับพอชาร์จเสร็จปุ๊บเราก็ถอดออกมาแฟบอย่างนี้
นี่เรียบร้อยจบข่าว
นะฮะนี่แล้วดูตัวเครื่องครับ ตัวเรือนนี้ก็ด้านบนนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ สวยงามทีเดียวหน้าจอสัมผัสนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกล้อง นะครับกล้อง 1.9 ล้านพิกเซล
ก็2 ล้านนั่นแหละ
2 ล้านนี่แหละฮะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลำโพง ตัวนี้จะมีไมโครโฟน 2 ไมโครโฟน เป็น dual ไมค์เลยนะฮะ
ดูใหม่เลยเอาไว้ตัดเสียงรบกวนได้ด้วย
ครับ ตัดเสียงรบกวนเวลาคนโทรมาเนี่ยสามารถพูดกับเนี้ยพูดกับฮัล
พูดเหมือนขบวนการกบคุณไฟครับเรียกศูนย์เรียกศูนย์
โหล ฮัลโหล อะไรอย่างเงี้ย
ส่งคุณยักษ์มารบด่วน
นะฮะก็ลักษณะการทำงานนี่ก็คือมันทำงานผ่านบลูทูธไปที่ Galaxy Note 3 จริงๆทำงานได้อีกหลายตัวนะฮะพวกGalaxy S4 ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัว
ใช่
Note 10.1 ปี 2014 Edition
โน้ตใหม่
Note ใหม่ หรือจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าสามารถ backward ไปยัง Note 2 ได้
แต่ว่าต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนั่นเอง
ต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ ตอนนี้ซอฟต์แวร์ที่พร้อมแล้วก็คือ Galaxy Note 3 ใครอยากใช้ตัวนี้ให้ไปซื้อ
ตัวเดียว
Note 3 ก่อน
one and only
ทีนี้มาดูหน้าจอนิดนึงครับ หน้าจอนี่สามารถแสดงผลนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ
กี่นิ้วครับในหน้าจอ
หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ไปดูสเปคนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะดูสเปคมา
ไปดูสเปคนิดหนึ่ง นะครับ
นี่ดูสเปคแฟบเข้าให้นี่
ไปดูสเปคนี่ หน้าจอ 1.63 นิ้วครับ 320คูณ320 พิกเซลนะฮะ ความบาง 11.1 มิลลิเมตร แน่นอนตัวมันเป็น Android นะครับ
นี่
CPU เป็น Single Core 800 MHz มันไม่ธรรมดานะ CPU เนี่ยเท่ากับสมาร์ทโฟนเริ่มต้นอ่ะ แรม 512 เมกโอ้โห
แรมเยอะกว่ามือถือใครบางคนอีก
นะฮะแล้วก็มี Memory ประมาณ4 GB นะครับ กล้อง 1.9 ล้าน BSI Auto Focus Bluetooth 4.0 เป็นแบบ
โอ้โห
BLE คือ Bluetooth Low Energy
ใช่ เพราะว่าการเชื่อมต่อด้วย Bluetooth Low Energy ทำให้ประหยัดพลังงานลงอย่างมหาศาลเลยนะครับ
ถูกต้องครับเพราะมันต่อเชื่อมตลอดเวลานะฮะ
ครับผม
มาดูนิดนึงครับ เมนูทำอะไรได้บ้างนี่เห็นไหมฮะไล่ไปตั้งแต่นี่เลยครับ บันทึกล่าสุดสามารถเข้าไปดูว่ามีเบอร์โทรศัพท์อะไรที่โทรเข้ามาก่อนหน้านี้
นี
มี message อะไรต่างๆได้นะครับ
่
เวลาจะ backward ง่ายๆครับแล้วลูบลงลูบลงนี่คือ backward
นี่คือ back ของ Android
back Android รายชื่อเบอร์โทรศัพท์ใครอยู่ในนี้หมด คือพูดง่ายๆว่าพอเปิดมาปุ๊บมันจะ sync เข้ากับตัวมือถือเราเลย
มือถือของเราเลย
ฉะนั้นเนี่ยเราจะโทรออกจากตรงนี้ก็ได้ เพราะอย่างที่บอกฮะสามารถคุยโทรศัพท์ได้นะครับ
การโทรออกจากมือถือเสียงก็จะใช้มือถือเป็นหลักใช้ Galaxy Gear เป็นหลักในการคุยใช่ไหมฮะ
ใช้ลำโพง ครับแต่เวลาโทรเข้ามาแล้วเลือกรับได้จะรับจากมือถือ แล้วก็คุยจากมือถือ หรือจะรับจาก
หรือ
Galaxy Gear ก็ต้องคุยบน Galaxy Gear
อ๋อ
นะครับผมหรือว่าจะสวิตช์ไปมาได้ระหว่างนั้นนะครับผมอ่ะไปดู
สมมุติว่าเรามีหูฟังบลูทูธ
ครับผม
เรารับด้วยเกียร์แต่ส่งเสียงที่บลูทูธหูฟังจะยังไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ครับ มันได้แค่จุดเดียว
อ๋อ one point อยู่
มันได้แค่ one point นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง pair แค่คู่เดียวนะครับแล้วก็มีเช่นการแจ้งเตือน
แม่
อันนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนเช่นมีอะไรเข้ามา เช่น SMS เห็นไหมนี่อ่านข่าว SMS ได้เลย
รองรับภาษาไทยเรียบร้อย
รองรับภาษาไทยพร้อมนะฮะเมนูไทยก็ได้ เมนูอังกฤษก็ได้
การตัดคำก็โอเค
เยี่ยมมากดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรๆมี S Voice นะครับ สามารถสั่ง S Voice จากนาฬิกาได้เลย สั่ง hello อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สั่งงานสั่ง search อะไรต่างๆ
ก็ S Voice จริงๆก็ฝีมือก็เกือบจะ Siri แล้วอีกนิดนึง
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการบันทึกเสียงได้ด้วย
เป็น voice recorder ได้ง่ายๆ
นี่ โอ้โห นี่ผมว่าเป็นนาฬิกาสายลับเลย
คือแบบ
ไปนั่งคุยกันอยู่ก็เปิดบันทึกเสียงเลยนี่งั้น
ก็แบบบันทึกเสียงคุยคุยไปแล้วก็แบบเอามาแบล็กเมล
นะอันนี้ช่วยกรุณานำไปใช้ให้ถูกวิธีนะฮะ แล้วก็มีแกลเลอรี่ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูรูปภาพได้ที่เราถ่ายไว้
ภาพที่เราเคยถ่ายเอาไว้
นี่นะฮะ ไปดูปุ๊บมันก็จะขึ้นมา โดยถ่ายภาพเนี่ยได้ไม่ว่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือแบบ2ต่อ3ก็จะมีการปรับสัดส่วนได้โดยอัตโนมัตินะครับ backward ก็อย่างนี้ไป backward อีกทีหนึงนี่
นี่
แล้วก็มี media controller เช่นเราฟังเพลงนะฮะ เราฟังเพลง สมมติเราฟังเพลงจากหูฟังต่อเข้ากับตัวโน้ต3แล้วก็มีสายมา ที่อยากจะเปลี่ยนเพลงทำไงก็สามารถ control จากตรงนี้ได้
นี่
นะครับผม มีอื่นอีกไปดูนิดหนึ่งปรับเสียงดังได้ pedometer นี่สามารถที่จะ
เครื่องนับจำนวนก้าว
ครับผมนี่วันนี้บอกผมเดินไป10,000 กว่าก้าวแล้ว
โอ้โห
นะฮะก็จะบอกเป็นระยะทาง 8 กิโล
ยุ่งมากเลยนะฮะนี่
ยุ่งมากครับทั้งวันเนี่ยเดินไปเดินมานะครับ นี่นะฮะมีอะไรต่างๆมากมาย
ก็คือตอนนี้มันจะซิงก์กับตัว S Health ด้วยว่าเราเดินไปกี่ก้าวแล้วก็ส่งค่าต่างเรื่องของการใช้งานพลังงาน
แนะนำให้เราทำนู่นทำนี่นะเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ในการออกกำลังแต่ละวัน
นี่ครับโอ้โหแจ๋วจริงเลย
นะฮะแล้วก็ยังมี อื่นๆอีกเช่นการตั้งค่าเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ ตั้งค่านาฬิกาครับนาฬิกานี้ตั้งได้หลายแบบนะฮะจะเอาแบบอะไร
ตั้งหน้าจอได้ด้วย
จะเอาแบบ แบบนี้
แบบตัวเลข
มีอุณหภูมิมีพยากรณ์อากาศหรือแบบนี้ที่มี shortcut ใช่ไหม shortcut แต่ว่าเข้าได้นะฮะหรือจะเป็นแบบอื่น
ครับผม
นะฮะแบบดิจิตอลธรรมดาเป็นแบบเข็มก็มีนี่เป็นแบบ2เวลา
มีเป็นนาฬิกาเข็มก็มี นั่น
นี่แบบเข็มนี่
เข็มมีหน้าปัดหลายแบบ
อันนี้
ซึ่งอนาคตผมคิดว่าน่าจะมีการโหลดแบบ
แบบนี้ไฮโซสุด โหลดเพิ่ม
template หน้าปัดเพิ่มได้นะ
นะครับมี
เผลอๆแบบอยากจะได้ template หน้าปัด Rolex TAG Heuer อะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็มี
สามารถซื้อได้ 0.99 เหรียญอะไรอย่างงี้
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็มีการปรับสามารถปรับจอภาพปรับเสียงนะครับดูระดับแบตเตอรี่นะครับปรับตั้งบลูทูธอะไรต่างๆสามารถทำได้หรือ reset เครื่อง เราก็จะมีแอปครับสามารถที่จะลงแอปได้นะครับแต่แอป
มีไลน์
มีไลน์แต่ไลน์เนี่ยสิ่งที่เห็นคือมันจะ alert เป็นข้อความบนนี้นะครับแต่ว่าตอบไม่ได้
อ๋อ เอาไว้รับ
คือตอบได้แต่ว่าตอบเป็นสติ๊กเกอร์
อ๋อ
พอกดตอบปุ๊บเป็นสติ๊กเกอร์ส่งไปเลือกสติ๊กเกอร์
โอ๊ย ไม่ต้องห่วงบ้านเราชำนาญมาก
นะฮะ
บ้านเราสามารถเล่าหนังได้ทั้งเรื่องด้วยสติ๊กเกอร์อ่ะ
แต่ผมว่าใช้แล้วผมรู้สึกว่าลำบากนิดหนึ่งคือมันบ่อยมาก
มันเล็กมันบ่อยนะมันรำคาญนะ
มันตึ้งตึ้งตึ้งมันอยู่ในข้อมือเนี่ยตึ้งตึ้ง
สั่นจนแบตหมดอ่ะ
ยิ่งมัน ตอบทั้งวันเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็สุดแล้วแต่ชอบนะครับนอกจากนั้นมันจะมีแอปอื่นอีกมากมายเราสามารถ pre-install เพิ่มได้นะฮะมีแอปที่เรามันมาพร้อมเครื่องก็มีทีนี้ถามว่าแอปเหล่านี้ทำงานยังไงนี่ไปดูวันนี้ครับนี่ไปดูวันนี้
มา
เราเข้าไปเราก็เรียกง่ายเรียกจากตัวโน้ต3จะเห็นนี่ฮะ
นี่
Samsung Galaxy Gear กดเข้าไป
แตะพัวเข้าไปเลยเกียร์ manager
ในนี้มี Gear Manager ครับมี Gear Manager ตัว Gear Manager เนี่ยที่ถูก install เข้าไป
อ๋อสามารถเปลี่ยนได้เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
ไม่ใช่เกียร์นี่หมายถึงตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าต่างได้มากมายเช่นแอปส่วนตัว มีเรื่องแอปส่วนตัวใช่ไหมฮะมีแอปส่วนตัวแอปที่ติดตั้งมีติดตั้งอะไรไปแล้ว
อ่ะ อ๋อคล้ายๆกับเป็นปรับเป็นโปรไฟล์เฉพาะของนาฬิกาแบบเราว่าเราจะได้แอปไหนมันอยู่หน้าแรกบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วก็มีแอปที่น่าสนใจคือยังไม่มีก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้
เมว่ามีคล้ายๆเป็นกึ่ง mini store อยู่ข้างใน
ใช่ครับเราจะเป็นแอปที่ทำงานมาตอบสนองกับ Galaxy Gear โดยเฉพาะเลย
นาน
มีเยอะแยะให้เลือกเต็มไปหมดเลยมีความน่าสนใจมากมายต้องไปลองเล่นดูนะฮะ
ครับผม
อีกการหนึ่งอยากลองดูคือเวลาถ่ายรูปแล้วเป็นยังไง
มา
นี่นะฮะ
ถ้าถ่ายรูปของเขาอะ
อันนี้ข้อดีคือเวลาใส่กับข้อมือนะอาจารย์สุเดช
ครับ
ถ้าผมยกข้อมือปุ๊บเนี่ยนาฬิกามันจะฟื้นขึ้นมาอัตโนมัติ
อ๋อคือมันมีเซ็นเซอร์เช็คเรื่องของการว่าเราจะทำการฟึบ ดูเวลา
ใช่ครับ
หน้าจอก็จะติดขึ้นมาให้
ใช่ฮะสะดวกมากเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดมาปุ๊บเราอยากถ่ายรูปเราก็ลากลงธรรมดามันจะเปิดหน้าโหมดถ่ายรูปทันทีเราก็กดจอครับปิ๊ก
ถ่ายรูป นี่
นี่ถ่ายรูปอาจารย์สุเดชทันทีแต่สังเกตคือจะมีเสียงทุกครั้งครับ
นี่
มีเสียงทุกครั้งอันนี้คือป้องกันไม่ให้อาชญากรเอาไปใช้ในทางที่ผิด
ถูกต้อง
เช่นนาฬิกาข้อมือไปส่องใต้กระโปรงถ่ายรูปอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะ
มีเสียงแชะปุ๊บเนี่ยสาวๆต้อง ฟังทันทีเอ้ยมีใครถ่ายรูปเรา นะฮะอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ่ายหน้าอย่างนี้คงไม่เท่าไหร่หรอก
งั้นผมขอ แนะนำโปรแกรมเมอร์ครับให้ทำสร้างแอปแรกเลยแอปปิดเสียงครับ
อะไรครับ
ศูนย์คุณขาย5 เหรียญมันยังซื้อเลยอ่ะ
ขอบคุณมากอาจารย์สุประเดช ฮะ นั่นดิฮะ
ความหื่นคนเราไม่เข้าใครออกใคร
นะครับ ก็ตอนนี้
มีคะแนนแยกของ Galaxy Gear ไหม
Galaxy Gear นี่ผมไม่มีคะแนน
โอ้
ตัวในประเด็นคือว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันออกมาเป็นตัวแรกในตลาดฉะนั้นยังไม่มีตัวเปรียบเทียบอะไรไม่ได้
เทียบไม่ค่อยได้ อ่ะ
ถามว่าดีกว่าคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าทางซัมซุงก็มองว่าอนาคตเขาน่าจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้อีก แต่จริงวันนี้ต้องยอมรับว่าพัฒนามาขนาดนี้ผมว่าก็ไม่ธรรมดานะ
เป็น น่าน
ไม่ขี้เหร่เลยลองใช้มาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่าง
ครับผม
นะผมถึงบอกว่าช่วงนี้ผมก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ต้องพาร์ค G-Shock ผมไว้ที่บ้านไปแล้ว
นาน
นะใส่ Galaxy Gear ไปซะหลายวันเลย
คอลเลคชันนาฬิกาของพี่นี่หมดไปหลายแสนนะฮะท่าทาง
นะ นะตอนนี้วางไว้นิ่งๆนะใส่ Galaxy Gear ไปก่อน
แหม่ ครับผมก็ขอบคุณบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดนะฮะสำหรับ
นะครับผม
Samsung Galaxy Note 3 แล้วก็ Samsung Galaxy Gear นะครับนี่
เย้สุดยอดถือว่าเป็นคู่ตุนางัน gadget ที่เหมาะสมมากสำหรับเป็นของขวัญในช่วงที่จะถึงปีใหม่เร็วๆนี้แต่วงเล็บว่าแพงแพงนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม แพงนิดนึง
23,500 อันนี้ 8,900 นะฮะ
รวมแล้ว 30,000 กว่า
รวมกัน 30,000 กว่าบาทนะครับฉะนั้นจะซื้ออะไรก็คิดซะก่อนนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้านะ